โอเคทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ครับ แล้วก็วันนี้ครับผมเราไม่ได้มาเล่น Geoguessr ครับ แต่ว่าเรามาเล่น fastmath dot io นั่นเองครับ หลายๆคนคงเคยเห็นแบบรายการทีวีตอนเด็กๆไหมที่เขาสุ่มเลขมาประมาณ สี่ ตัว ห้า ตัว แล้วก็ให้เราทำยังไงก็ได้กับเลขเลขนั้น เพื่อที่จะบวกลบคูณหารไปได้เลขเลขหนึ่งที่เป็นคำตอบสุดท้าย ทุกคนเคยเห็นไหมฮะ นั่นแหละครับผม fastmath dot io ก็คือเกมแบบนั้นครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะเนี่ย คือเพิ่งเล่นมาใหม่เลยอ่ะ เป็นผู้เล่นใหม่แบบใหม่ใหม่สุดเลย เอาเว็บล่ม ผมขอตั้งเงื่อนไขแบบไม่ยากมากแล้วกัน ปกติเขาจะเล่นแบบห้าเลขกับบวกกันคูณกันได้หลักร้อยกว่าใช่ไหม ผมตั้งแบบสี่เลขแล้วก็ให้บวกกันหรือคูณกันได้หลักสิบครับผม โจทย์คือทำยังไงก็ได้ครับ บวกกันคูณกันหรือทำยังไงก็ได้ในเครื่องหมายตรงนี้ครับ ให้ได้ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เขาจะจับเวลา สามสิบ วิ อ่ะ สามสิบ วิ จับเวลาชึบ เอ่อ มีคนสอนผมมาแบบหลายๆทริคเลย คือพยายามจับคู่กันก่อน พยายามจับคู่สองเลขจำให้ได้เลขใกล้ๆเคียงเลขนั้นก่อน แล้วก็ ห้ากับสี่ทำยังไงให้เป็นสามอ๋อลบ ลบ ห้าบวกรูทสอง เอ้ย รูทสี่ รูทสี่ได้สอง โอเค คือจะประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเล่นแบบเลขสี่ตัว เขาจะให้จำแบบให้ดูเลขสองตัว ทำยังไงก็ได้ให้เลขสองตัวมันอยู่ใกล้กับ ห้าสิบเอ็ด มากที่สุด และอีกสองตัวหลังค่อยๆปรับค่ามาอะไรอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวไปดูอีกข้อหนึ่ง ชึบ แปด แปด สาม สอง แปด คูณแปด ได้ หกสิบสี่ ใช่ไหม แล้วก็สามกับสอง เหลืออีกหก ก็โอเค ก็บวกสามคูณสอง ก็คือบวกหก เป็น เจ็ดสิบ โอเคฮะ มัน มันจะอย่างนี้ฮะ ประมาณนี้ ความพีคของเกมนี้คือมันมีการแข่งในชื่อทัวร์ศิลปหัตถกรรมครับผม แล้วความพีคมากกว่านั้นคือ top rank ประเทศไทยตอนนี้ครับ ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ เขาเป็นอันดับที่หนึ่งของทัวร์ศิลปหัตถกรรมระดับจังหวัดเหมือนกันเนี่ย แล้วเกมเกมนี้เนี่ยกำลังจะมีโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง ครับผม หมายความว่าคือเราสามารถ หนึ่ง วี หนึ่ง กันในเกมเกมนี้ แล้วคนเล่น Geoguessr หลายๆคนครับ ก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาเล่นเกมนี้แบบโหดมากครับ อย่างเช่นคุณผัดพริกแกงไก่อย่างเงี้ย เล่นเกมเนี้ยแบบแข่ง Fastmath มาประมาณ แปด ปีแล้วอะในชื่อของศิลปหัตถกรรมครับ แล้วก็มีหลายๆคนเลยที่อยู่แบบแรงสูงๆ ก็เล่นเกมนี้บ่อยมาก อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ผมฝึกเล่นเลยเนี่ย ผมฝึกเล่นว่าแบบนี้เลยครับ อีกสักเลขหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด ครับผม สิบหก สิบหก แล้วไป ยี่สิบเจ็ด เหลือ สิบเอ็ด เอ๊ะ ถ้า ถ้าอย่างนี้มันจะได้แบบ ขอละแบบหนึ่ง เก้าสาม เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด สามมีแล้วแล้วเก้าไอ้เก้าไม่มี เอ้ยเก้ามี เอ้ยไม่มีแฮะ อืม ข้อนี้ ข้อนี้ไม่รู้จะไปยังไง ตอนแรกอะตอนแรกจะได้ยี่สิบแปดจากการที่ สิบหก แปดคูณสองได้สิบหกใช่ไหมสิบหกแล้วก็นี้เป็นสิบสองบวกกันเป็นยี่สิบแปดพอเป็นยี่สิบเจ็ดปุ๊บ เอ๊ะ หรือมันต้องทำยังไงนะ อาจจะมีวิธี อ๋อ ใช่ มันมีวิธี สมมุติเล่นแบบไม่จับเวลาได้ฮะ ผมเพิ่งนึกได้ ว่าเราสามารถแบบ factorial สี่ สี่คูณสี่ fact มันได้ยี่สิบสี่ใช่ไหม แล้วเราเหลือหกกับแปด เราต้องการสามจากหกกับแปด เราก็ใช้ไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันคือ sigma sigma มันคือแบบว่าผลบวกอะฮะ รวมผลบวก สมมุติว่า สมมุติรวมรวมผลบวกหกถึงแปดของ i มันคือเอาหก บวกเจ็ดบวกแปด ได้ยี่สิบเอ็ดฮะ ซึ่งเครื่องหมายเนี่ย ถ้าใครแบบเล่นบ่อยๆ แล้วจำได้ว่าตั้งแต่เลขไหนบวกเลขไหน บวกกันยังไง มันจะแบบ เก่งมากๆ คือคือเครื่องหมายเนี้ยมันโกงมากๆครับ แบบโกงมากๆเลย สมมุติหกบวกเจ็ดบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าผมผมใส่เป็นแบบ i บวก i ก็คือหกบวกหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดก็ได้สี่สิบสองอะไรอย่างงี้ครับ มันทำให้การมีเลขน้อยๆสองเลขเนี่ย แล้วใช้เครื่องหมายเนี่ย มันทำให้แบบ มันเลขมันกระโดดขึ้นมาเลย เป็นเลขเลขหนึ่ง ซึ่งอ่าโจทย์ข้อนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาสองบวกสองมันได้สี่ใช่ไหมสี่ fact ได้ยี่สิบสี่ มันเหลืออีกสามแล้ว เราต้องทำสามจากเลขแปดกับเลขหกถามว่าทำยังไงก็ใช้เครื่องหมายนี้ครับ เราบวกหก ถึงแปด ทำยังไงถึงจะได้สามก็ i ส่วน i ครับผม อันนี้ได้สาม i ส่วน i คืออะไร i ส่วน i ก็คือสมมุติว่าเราเริ่มจากหก หกส่วนหก บวกเจ็ดส่วนเจ็ดบวกแปดส่วนแปดมันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามทีใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสามส่วนอันนี้เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดแต่ว่าอันเนี้ย อันนี้คือแบบผมเพิ่งนึกออกตอนมันหมดเวลาแล้ว คือปกติเขาเล่นสามสิบวิฮะน่าจะแบบ speedrun อะไรอย่างนี้แต่ว่า ไม่เป็นไร อย่างน้อยคือได้อธิบายข้อนี้ว่า สามมาอย่างไง อ่ะเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปดูดีกว่าครับแล้วก็ลองสามสิบวิ ห้าสิบเก้า เก้าแปดเจ็ดสิบสอง สามเก้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดลบสี่ไม่ได้ หรือว่าลองแบบลอง อันนี้มันจะได้ประมาณ สี่สิบสองไหมฮะ สี่สิบสอง แล้วก็เราก็เหลือ สิบเจ็ด นี่ไง อืม โอเคครับ คือ สาม บวกกันถึง เก้า อันนี้ได้ สี่สิบสอง ถ้าเล่นบ่อยหรือ fast math หรืออะไรก็แล้วแต่ คือจะรู้เลยว่าก้อนนี้คือ สี่สิบสอง แล้วก็ เก้า กับ แปด ทำยังไงให้ได้ สิบเจ็ด ก็บวกกัน โอเค นั่นแหละฮะ อันนี้คือยังยังโอเคอยู่ ยังดีอยู่ที่นึกออก บางทีคือนึกไม่ออก อย่างอันนี้คืออะไรนะ มันต้อง เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมอ่ะเรามี เก้า อยู่แล้ว เราทำยังไงให้ได้ แปด ออกก็ หก บวก หนึ่ง บวก ศูนย์ แฟก โอเค <laughs> บางทีก็มองย้อนกลับมาก็ได้ฮะว่า เจ็ดสิบสอง มันอะไรคูณอะไรได้ เจ็ดสิบสอง มันมี เก้า คูณ แปด ใช่ไหมเออผมมอง ผมเห็นเลข เก้า แล้ว ผมยก เก้า มาตรงนี้เลย แล้วก็คูณ แปด ทำยังไงให้ได้ แปด กับ หก หนึ่ง กับ ศูนย์ ก็ หก บวก หนึ่ง บวก ศูนย์ แฟก ก็ได้ แปด ก็เป็น เจ็ดสิบสอง อะไรอย่างนี้ครับ อีกข้อหนึ่ง สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบ อ่ะผมมี ห้า แล้วนี่เป็น แปด ได้ไหมเออเป็น แปด ได้ เออ นี่ไง เก้า ลบ สี่ บวก สาม เป็น สี่สิบ มันจะมีบางข้อที่มันยากแบบยากจัด อันนี้ยากไหมฮะ อ่าหกคูณสี่ หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ ลบหก เป็น สิบแปด บวก ศูนย์ แฟก เป็น สิบเก้า บางข้อแบบ บางข้อเลขแบบอย่างเกรียนอ่ะ เออเนี่ย อย่าง อย่างข้อเนี้ย อย่างข้อเนี้ย มันจะเป็นตัวตัดสินเลยที่แบบใคร ใครจะตึงกว่ากันเนี่ย สมมติผมหนึ่งถึงเก้า ผมหนึ่งถึงเก้ามันได้ สี่สิบห้า ใช่ไหม หนึ่งถึงสิบได้ ห้าสิบห้า แล้ว ห้าสิบห้า บวก สาม ถ้าสมมุติว่าบวกกันแล้วมันได้เลขไม่ตรงอะไรอย่างนี้ครับ เขาจะนับคะแนนแบบว่าห่างจากเลขนั้นเท่าไหร่ ถ้าใครคิดได้ หกสิบเอ็ด จะได้ สิบ คะแนน ถ้าใครคิดได้น้อยกว่านั้น ก็จะค่อยๆลดคะแนนลงมาอย่าง หกสิบ ก็ได้ เก้า คะแนน ห้าสิบเก้า ได้ แปด คะแนน ห้าสิบเจ็ด ได้ เจ็ด คะแนน อันนี้คือการคิดแบบ fast math แต่ว่าถ้าคิดแบบศิลปหัตถกรรม จะคิดอีกแบบหนึ่งเลยที่ที่คนใน Geo ไปแข่ง คือแบบจะยากกว่านี้อีก <laughs> แบบโอ้โหยังโหดเลยครับ ในลองค่อยๆนึกดูซิว่ามันจะได้ หกสิบเอ็ด ได้ไหม ถ้าสมมติว่านึกไม่ออกจริงๆ เรากดแสดงวิธีคิดตรงนี้ก็ได้ครับ ตอนจบเกม แบบในความความยากระดับต่างๆ เลเวลอะไร เลเวลสาม รวม sigma แล้ว เรามาดูกันดีกว่า ว่าถ้าสมมุติเราให้ตัวเฉลยมันคิดเนี่ย เฉลยจะคิดยังไง หนึ่งบวกหกสิบได้ หกสิบเอ็ด โอเค หนึ่ง อันนี้เป็น หกสิบ เหรอ อ่า หกสิบ อย่างไรนะ หก อ๋อ หกคูณสิบ หกคูณสิบ นี่คือ สิบ สามแฟกคือ หก โอเค บวก หนึ่ง คือ หกสิบเอ็ด โอเคครับ แล้วมันมีหลายวิธีด้วย สมมุติว่าวิธีแบบวิธีเซียน ห้า ถึง หก ของอะไรสักอย่างได้ หกสิบเอ็ด น่าจะเป็น i กำลังสองครับ i คูณ i ใช่ไหม ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า หกคูณหกได้ สามสิบหก บวกกันได้ หกสิบเอ็ด แสดงว่าเนี้ยเป็น i คูณ i แล้วก็อันนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้เป็น ห้า ห้า จะทำยังไง อ่า อ๋อ สาม หนึ่ง หนึ่ง บวกกันได้ ห้า ส่วน หก คือ root เก้า แล้วก็ fac ได้ หก ใช่ไหม อืม อันนี้ อันนี้ root เก้า อ๋อ แล้วก็ i คูณ i อ่ะ กดสุ่ม ชึบ สิบสี่ ห้าคูณสามได้ สิบห้า ห้าคูณสาม เอา ทำ ทำให้เป็น สาม ก่อน แล้วก็ลบศูนย์ fac มันจะมีตั้งค่าด้วยครับ ว่าเลขเนี่ย ต้องการแบบระดับไหน ถ้าระดับสองอะไรอย่างเงี้ย เครื่องหมายมันจะหายไปนิดนึง อย่างเช่น อันนี้ sigma หายไป factorial หายไป ใช้ได้แค่บวกลบคูณหาร ยกกำลังกับ square root อะไรอย่างนี้ครับ แล้วมันจะทำให้เกมเนี่ย มันบางคนก็ยากขึ้น บางคนก็เล่นง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าสมมติว่าเครื่องหมายมันหายไปอันหนึ่งมันก็น่าจะยากขึ้นไหมฮะ อ่ะสมมติเราลองเลเวลสองแบบไม่มีไอ้ก้อน sigma ตรงนี้ สี่กำลังสาม หกสิบสี่ อ่า หกสิบสี่ แล้วจะทำสี่สิบเจ็ดอย่างไรนี่ หกแปด สี่สิบแปด อ่ะ ผม แปด แล้วก็คูณหก อันนี้ผมได้ สี่สิบแปด แต่ผมไม่รู้ว่า สี่สิบเจ็ด อะทำยังไง ดูเฉลยกันว่ามันได้ สี่สิบเจ็ด หรือเปล่า ผมอาจจะคิดไม่ออก เฮ้ย มันมี สี่สิบเจ็ด อ๋อ สี่สิบเก้า เจ็ดกำลังสองแล้วฮะ ผมดูก่อนนะ มันมี เจ็ดกำลังสองนะ เจ็ด แล้วนี่ไง เจ็ดกำลังสอง แล้วลบสอง โอ้ เออ ถ้า ถ้าคิดออก <laughs> ถ้าคิดออกก็คงจะแบบปื้อฟ้าบเลยโอ้แต่ยาก ยากขึ้นเลยนะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัดแบบเครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งออก จับเวลาสิ จึ๊บ เหมือนได้เวลาเพิ่มมาประมาณสองวิ แต่ไม่ช่วยอะไรกับผมหรอก <laughs> เอ่อ แปดสิบเอ็ด อืม แปดสิบเอ็ด ผม ผมได้เท่านี้ ไม่รู้มีวิธีอื่นที่ใกล้กว่านั้นหรือเปล่า อ๋อ มันมี meta อยู่ ใช่ใช่ผม ผมคิดออกตอนหมดเวลา มันมี meta อยู่ครับ meta เลขหกเนี่ย <laughs> กับเลขเก้าเนี่ย คือมัน มัน มันจ้ำไปแบบเก้าสิบกับแปดสิบได้ก็คือ มันต้องเป็นเวลสามนี่หว่า สมมุติว่าเป็นเวลสามอ่า สมมติเป็นเวลสามบอก meta เลขหกกับเลขเก้ามันจำไม่ได้ครับ มีคนที่เล่นเกมนี้สอนผมมา แบบหก fac หารเก้าอะไรอย่างเงี้ย มันจำไปแปดสิบได้ ซึ่งอันเนี้ยแบบค่อนข้างจะ โอ พี อยู่ฮะ แล้วก็หก fac หารแปดก็ได้เก้าสิบเหมือนกัน ซึ่งก็ โอ พี เหมือนกัน ซึ่งหก fac มันได้สาม fac fac ด้วยสาม fac fac หารเก้าก็ได้แปดสิบเหมือนกัน อันนี้คือจำจากเลขน้อยมาเลขเยอะเหมือนกัน meta ของเกมเลย แล้วเราเหลือเลขอะไรครับ เหลือเลขเก้ากับสาม อืม อาจจะอย่างนี้มั้งฮะ หรือถ้าแบบใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ อาจจะคอมเมนต์มาหรือ Better Ask คอมเมนต์มาประมาณแบบห้าวิธีที่ดีกว่านี้แล้วได้เก้าสิบหกแชมป์ทัวร์ โอ้โห โอเคครับ อันสุดท้าย คือสามสิบวิ แล้วห้าเลข แล้วทำไงให้ได้หลักร้อย เดี๋ยวเราสุ่มเลขกันดีกว่า ชึบ โอ้โห แปดเก้าเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง คูณสาม อ่า โห งงจัดเลยอะ รูทเก้า แฟกแฟก แป๊บหนึ่ง แฟกแฟก ผมจะรูทเก้าแฟกแฟกหารแปดไง อ่า รูทเก้าแฟกแฟกหารแปด <laughs> ไม่ถนัด <laughs> เอาใหม่ ขอ ขอ ขออนุญาตเอาใหม่ รูทเก้าแฟกแฟกหารแปดได้เก้าสิบ เก้าสิบคูณสาม สองเจ็ดสิบ เจ็ดกับเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดแล้วเราเหลือยี่สิบสี่ อืม นึกไม่ออกแฮะ เจ็ด เจ็ด สองแปดสี่ อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ แล้วได้สองเก้าสี่ แต่ว่า อันนี้ อันนี้คือใกล้ ใกล้สุดของผมแล้วมั้งฮะ สองแปดสี่ แล้ววิธีการนับคะแนนเลขสามหลัก มันนับอีกแบบหนึ่งด้วยครับ แบบ ถ้าสมมติว่าจับเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันจะนับแบบอีกแบบหนึ่ง ถ้าสมมติได้สองเก้าสี่ก็ได้แบบคะแนนเต็มสิบคะแนนเลย แต่ถ้าได้สองเก้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้เก้าคะแนนครับ แบบค่อยๆไล่ลงมา ถ้าสามหลักแรกสี่หลักแรกยังได้แบบเก้าคะแนนอยู่ อีกสี่หลักน่าจะได้แปดคะแนนอะไรอย่างงี้มั้งครับ อันนี้น่าจะได้แบบเจ็ดคะแนนหรือไม่ก็หกคะแนน โซนๆนี้ แต่ถ้าใครตึงๆ ก็อาจจะคิดได้สองเก้าสี่เป๊ะๆเลยอะไรอย่างงี้ครับผม นี่แหละครับ ก็ฝึกกันได้ครับ เกมนี้กำลังโตเลย ถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับมาดูครับผมสำหรับซีซั่นหลายๆซีซั่นครับ ซีซั่นสามอะไรอย่างเงี้ย อันดับที่หนึ่งอยู่ที่ แปดหมื่น แล้วก็อันดับที่หนึ่งร้อยอยู่ที่ประมาณแบบห้าสิบคะแนน อันนี้คือซีซั่นสามครับผม ตุลาปีที่แล้วถึงธันวาปีที่แล้ว ซีซั่นที่สี่ อันดับที่หนึ่งร้อยอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดคะแนน คือ คนเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วอันดับแรกอยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนครับ ซีซั่นก่อนหน้านี้ อันดับที่ หนึ่ง อยู่ที่ สองแสน คะแนน แล้วอันดับที่ หนึ่งร้อย คือจาก ห้าสิบ คะแนนอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน ซีซั่นนี้อันดับ หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คะแนน แล้วก็อันดับที่ หนึ่งร้อย ของซีซั่นนี้ครับผม สองพันเก้าสิบ คะแนนนะ อันนี้คือ <laughs> คือ คือเป็นเว็บที่เติบโตแบบโตเยอะมากๆครับ แล้วผมอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบแปด ของซีซั่นนี้ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบหก คะแนน ผมเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ครับ แล้วเดือนหน้าก็ผมโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง จะเข้ามาบอกเลยว่าคอมมู Geoguessr น่าจะได้มีการแบบท้า Better Us หนึ่ง วี หนึ่ง แน่นอน ถ้าใครชนะได้คือ คือ คือสุดยอดครับ นั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้า หนึ่ง วี หนึ่ง มาเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่ง อาจจะมี สอง วี หนึ่ง หรือ สาม วี หนึ่ง ก็ได้ <laughs> ถ้าสมมุติว่ามัน ถ้าสมมุติว่าเกมมีครับผม ให้ Better Us เป็นหนึ่ง และอีก อีกฝั่งเป็นสามคน ฝั่งสามคนมีใครคิดได้ก่อนอะไรอย่างนี้ก็ชนะ ชนะ Better Us แต่จะยากไปหน่อย <laughs> ยากไปหน่อยสำหรับฝั่งสามคนนี่แหละ <laughs> อ้าวนี่ไง ผัดพริกแกงไก่เล่นอยู่พอดี โอ้โห ห้าแฟก ห้าแฟกคือเท่าไหร่ ห้าแฟกคือร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ คูณสอง สองร้อยสี่สิบ ลบสาม สองสามเจ็ด เฮ้ย <laughs> โอ้โห เล่นพอดี แล้ว แล้ว แล้วได้ออกคลิปพอดี คุณผัดพริกแกงไก่เขาเล่นมาแปดปีแล้วสำหรับศิลปหัตถกรรมเนาะ แข่งเป็นตัวแทนโรงเรียนมา แปด ปีแล้วครับ แล้วก็เป็น top rank จี โอ ด้วยเหมือนกัน คือเป็น top สิบ แล้วก็เป็นแชมป์ทัวร์ Pipung Khunpee ครับ ซีซั่นล่าสุดครับผม ซีซั่นที่หกครับ สุดยอด โอเค ลงคลิปจริงแล้วครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับ fastmath dot io ครับ เล่นกันได้เนาะ ฟรีเลย โอเคครับ บ๊ายบายครับ เย้